เจาะลึกยาในช่วงกักตัว ยาตัวไหนห้ามทานคู่กัน และยาตัวไหนทานได้ตลอดปลอดภัยมาฟังกันค่ะ สวัสดีค่ะ Mhornampatour นะคะ เนื่องจากช่วงนี้ค่ะ ก็ยังคงอยู่ในช่วงโอไมครอนระบาดหนักนะคะ ดังนั้นค่ะหมอก็เลยมาทัวร์ยาในบ้านนะคะ ที่ตัวไหนค่ะ เราควรจะมีติดบ้านไว้นะคะ เรามาฟังกันเลยค่ะ เนื่องจากคลิปที่แล้วนะคะ หมอได้แนะนำแนวทางการกักตัวคร่าวๆไปแล้วค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเจาะลึกเรื่องยาโดยเฉพาะนะคะ เนื่องจากเพื่อนๆเนี่ยถามเข้ามาเยอะมากๆค่ะ ร่วมกับวันที่ สิบหก มีนาคมที่ผ่านมานี้นะคะ ได้มีการอัปเดต การแบ่งแยกผู้ป่วยเป็นสีเขียว สีเหลือง แล้วก็สีแดงใหม่ค่ะเพื่อเข้าสิทธิ์ในการรักษาฟรีนะคะ จะเป็นอย่างไรมาฟังกันเลยค่ะ เริ่มแรกนะคะ นั่นก็คือว่าถ้าเกิดว่าใครค่ะ มีอาการเข้าข่ายว่าจะเป็นโอไมครอนนะคะ หรือว่ามีอาการเหมือนไข้หวัดค่ะ ให้รีบตรวจ เอ ที เค ก่อนนะคะ ซึ่งประเด็นนี้ค่ะเพื่อนๆถามเข้ามาเยอะเลยค่ะว่าถ้าเป็นไข้หวัดกับเป็นโอไมครอนเนี่ยตรวจ เอ ที เค เนี่ยจะได้สองขีดเหมือนกันไหมตอบเลยว่าไม่เหมือนนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเป็นแค่ไข้หวัดอย่างเดียวค่ะ ตรวจ เอ ที เค ก็จะขึ้นแค่ขีดเดียวนะคะ แต่ถ้าเราติดเชื้อโอไมครอนค่ะ ก็คือจะขึ้นเป็นสองขีดนะคะ อย่างที่บอกแล้วนะคะ พอเราพบว่า เอ ที เค ขึ้นสองขีดแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะเราไม่ต้องไปตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ ซ้ำแล้วค่ะดำเนินการกักตัวได้เลยนะคะ โดยที่อันดับแรกค่ะ ถ้าเกิดว่าใครไม่มีอาการนะคะ ก็คือเข้าข่ายเป็นผู้ป่วยสีเขียวค่ะ ส่วนถ้าเกิดว่าใครมีอาการตามแผนภาพนี้นะคะ ก็คือเป็นสีเหลืองแล้วก็สีแดงได้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็มาดูเรื่องยากันค่ะ ยาตัวแรกนะคะที่เพื่อนๆยังคงถามเข้ามาต่อเนื่อง นั่นก็คือยาฟาวิพิราเวียหรือว่ายาต้านนั่นเองค่ะ บางคนถามว่ากักตัวอยู่ที่บ้านเป็นผู้ป่วยสีเขียวนี่ทำไมไม่ได้ยาฟาวิคะทำไมอีกคนหนึ่งถึงได้ หมอก็มาตอบอีกครั้งหนึ่งนะคะว่ายาฟาวิไม่ได้ทุกคนค่ะ จะได้ในกรณีที่เรามีอาการหรือว่ามีความเสี่ยงว่าจะมีอาการรุนแรงในอนาคตนะคะ ถ้าใครไม่มีอาการก็จะไม่ได้ยาตัวนี้ค่ะ ส่วนใครที่ได้ยาฟาวินะคะ ต้องระวังให้ดีค่ะ ห้ามรับประทานยานี้นะคะ ร่วมกับฟ้าทะลายโจรหรือว่าพาราค่ะ คือจริงๆเนี่ยไม่ได้ห้ามซะทีเดียวนะคะ แต่ถ้าหลีกเลี่ยงได้ก็จะดีค่ะ เนื่องจากยาต้านหรือยาฟาวิพิราเวียนะคะ ก็คือจะขับออกคือผ่านทางตับค่ะ ถ้าเรายิ่งกินยาที่ผ่านทางตับเหมือนกันนะคะ ก็จะส่งผลเสียต่อร่างกายได้ค่ะ อย่างเช่น ถ้าเกิดทานฟาวิพิราเวียคู่กับฟ้าทะลายโจรหรือพารานะคะ ก็อาจจะทำให้เกิดภาวะตับอักเสบได้ค่ะ หรือทำให้ผลข้างเคียงของฟาวิเพิ่มมากขึ้น อย่างเช่นนะคะ มีตาที่บอกว่าตาเปลี่ยนสีเนาะ หรือว่ามีคลื่นไส้อาเจียนเพิ่มมากขึ้นนะคะ หรือตับอักเสบ หรือบางคนผมร่วงเพิ่มมากขึ้น ซึ่งก็ต้องทายาเรื่องผมร่วงช่วยด้วยอีกทีนึงนะคะ นอกจากนั้นนะคะ ยาฟาวิพิราเวียหรือว่ายาต้านค่ะ ก็ต้องระวังมากๆนะคะ ในคนที่เป็นความดันไขมันเบาหวานนะคะ หรือว่าโรคเส้นเลือดในสมองค่ะ เพราะว่าคุณหมอเนี่ยมักจะให้ยาเป็นยาละลายลิ่มเลือด ไม่ว่าจะเป็น เอ เอส เอ หรือว่าวาฟารินนะคะ ซึ่งยาตัวนี้ก็ขับออกจากตับเหมือนกันค่ะ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยทานคู่กับฟาวิพิราเวียจะทำให้การขับยาช้าลง ก็จะทำให้ยาเนี่ยค้างอยู่ในร่างกายนานมากขึ้น ทำให้เกิดภาวะเลือดออกง่ายมากนะคะ ดังนั้นต้องระวังเป็นอันมากเลยล่ะค่ะ ส่วนยาที่จะทานได้ปลอดภัยนะคะ นอกเหนือจากฟาวิแล้วนะคะ ยาที่ควรจะมีติดบ้านเลยในช่วงนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครเป็นอยู่แล้วยังไม่มี อาจจะให้เพื่อนหรือว่าคนรู้จักไปหาซื้อมาให้นะคะ อันดับแรกค่ะ นั่นก็คือยาแก้ไอนะคะ ที่หมอเคยกล่าวไว้ค่ะว่าบางคนเนี่ยเจ็บคอหรือว่าไอเนี่ยสามารถหาซื้อยาแก้ไอได้นะคะ ไม่ว่าจะชื่อเป็นบรอมเฮกซีหรือว่าโคดีอีนก็สามารถรับประทานได้นะคะ โดยรับประทานเป็นช่วงสั้นๆค่ะในขณะที่เรามีอาการนะคะสองนะคะนั่นก็คือยาลดน้ำมูกหรือว่ายาแก้แพ้อากาศค่ะ สามารถหามารับประทานได้นะคะสำหรับใครที่คัดจมูกค่ะ โดยยาตัวที่ปลอดภัยนะคะ สามารถรับประทานได้ทั้งคนตั้งครรภ์นะคะ แล้วก็คนที่เป็นโรคตับหรือโรคไต นั่นก็คือยาเป็นเซอร์เทคนะคะ หรือว่าเซฟเทริซีน ยาตัวนี้เนี่ยจะปลอดภัยในคนตั้งครรภ์หญิงตั้งครรภ์ก็รับประทานได้ค่ะ หรือจะเป็นยาเม็ดเหลืองๆที่เรียกว่า ซี พี เอ็ม ก็ได้ค่ะตัวที่สามที่ควรมีติดบ้านไว้นะคะ นั่นก็คือยาลดไข้หรือว่าพาราเซตามอล หรือบางคนก็ถามว่าไทลินอลได้ไหมได้เหมือนกันค่ะ โดยที่ว่าไม่ได้ให้กินตลอดนะคะ ให้มีติดบ้านไว้ แล้วรับประทานเฉพาะช่วงที่มีไข้สูงเท่านั้นนะคะ หรืออุณหภูมิมากกว่า สามสิบเจ็ดจุดห้า ค่ะ โดยที่รับประทานครั้งละสองนะคะ สองเม็ดนะคะ ทุก สี่ถึงหก ชั่วโมง ถ้าไม่มีไข้นะคะ หรืออุณหภูมิไม่เกิน สามสิบเจ็ดจุดห้า ไม่ต้องรับประทานนะคะ ส่วนในกรณีที่มีคนติดเชื้อนะคะ กักตัวอยู่ในบ้านเดียวกับเราค่ะ เราสามารถนะคะหาผลิตภัณฑ์นะคะ มาทำความสะอาดในบ้านเราได้ค่ะ อย่างเช่นแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ หรือว่าเป็นน้ำยาฟอกขาว หรือว่าเป็นไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ก็ได้ค่ะ แต่ต้องระวังนะคะ เพราะพวกนี้เนี่ยมันมีไอระเหยค่ะ ถ้าเกิดใครที่เป็นหอบหืดนะคะ ก็อาจจะมีอาการกำเริบได้ค่ะ ควรหลีกเลี่ยงบริเวณที่ทำความสะอาดที่แบบคือมันเป็นบริเวณปิด ควรจะเป็นบริเวณที่เปิดนะคะ ไอระเหยจะได้ระเหยออกไปได้ค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือยาสำหรับช่วงกักตัวแบบง่ายๆและปลอดภัยค่ะ รวมทั้งวิธีการทำความสะอาดในบ้านนะคะ เมื่อต้องอาศัยอยู่ร่วมกับคนที่ติดเชื้อโควิดค่ะ ส่วนคลิปต่อไปนะคะสำหรับใครที่กักตัวแล้ว ยังมีอาการผิดปกติอยู่นะคะ คอยติดตามเลยค่ะ ว่าจะมีคำตอบว่าควรปฏิบัติตัวอย่างไรค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ